เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fzx Gamer อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็กลับกันมาอีกแล้วสำหรับการรีวิวเซิร์ฟเวอร์ GTA San Online บนมือถือนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเซิร์ฟ Real of Life นะครับผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวรายละเอียดต่างๆนะครับผมภายในเซิร์ฟแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับก็อาจจะไม่รีวิวอะไรมากมายนะครับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยก็ ลิงก์ด้านล่างเลยครับผมจะเป็นลิงก์เว็บของเซิร์ฟนะครับหรือว่าใครที่ลงตัวเกมไม่เป็นนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการสอนโหลดสำหรับตัวเต็มให้กันนะครับใครที่อยากจะโหลดตัว Lite นะครับเออไม่ต้องน้อยใจครับผมมีตัว Lite ด้วยเหมือนกันนะครับมีทั้งตัวเต็มตัว Lite เลยนะครับสามารถกดลิงก์ด้านล่างไปเล่นได้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็ตอนนี้คนเล่นอยู่ก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนนะครับเป็นเวลาตอนค่ำนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเยอะสุดเนี่ยกี่คนนะฮะแต่ว่าตอนนี้คนเล่นเนี่ยถือว่าเยอะเลยนะครับผมนะสำหรับภายในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะในเรื่องของการตกแต่งเนี่ยก็สวยงามนะครับผมมีหัวมังกรอยู่สามหัวนะอ่าไม่เกี่ยวนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับคร่าวๆของเซิร์ฟเวอร์นะฮะโอเคเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็ มีอะไรแจกตรงไหนหรือเปล่าเดี๋ยวน่าจะต้องไปดูนะครับแอดมินบอกว่า มีให้รับหนึ่งร้อยห้าสิบ point หรือเปล่านะฮะ แต่ว่าตอนนี้เข้ามาในเซิร์ฟเดี๋ยวเราไปสวดมนต์ไหว้พระกันก่อนเลยนะครับไอ้ฝั่งนี้มีอะไรเนี่ย ด้านในนี่คืออะไรอะ ที่รู้ๆก็คือขอเฮ้ยทำไมหัวพระมันอยู่งั้นวะน่ะ <laughs> จุ่มเลยโอเคเดี๋ยวขอเอ่อ สวดมนต์ไหว้พระแป๊บปึ๊บได้อะไรเอ่ย ทำไมไม่ได้อะไรวะ อ่ะ <laughs> เซิร์ฟเวอร์รีเฉย โอเคฮะเรามากันใหม่เดี๋ยวนะตรงนี้คืออะไรเนี่ย skin เหรออ๋อสามารถเปลี่ยน skin ได้นะฮะแต่ว่าเงินเรามีน้อยไม่รู้ว่าจะได้จะเปลี่ยนได้หรือเปล่านะโอเค มาเรามาสวดมนต์กันใหม่เมื่อกี้ เซิร์ฟมันรีนะครับไม่รู้ว่าแอดมินได้เพิ่มอะไรมานะโอ้โหได้น้ำท่อมมาด้วยสุดยอดจริงๆเลยเหมือนจะมีอะไรอยู่หรือเปล่าข้างในนี้มันเป็นประตูอะเข้าไปได้เปล่าวะ ผมสงสัยมากเลยว่าข้างในนี่คืออะไรนะครับอ่ะเข้าไม่ได้นะเขาน่าจะไม่ให้เข้านะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปรถบัสก่อนนะไปอีกเมืองนึงนะครับน่าจะมีของแจกอยู่อีกเมืองนึงนะครับผมก็คือกดปุ่ม G นะครับเพื่อขึ้นรถบัสนะฮะสามารถวาร์ปไปต่างเมืองได้นะครับโอเค เนี่ยสามารถไปเมือง เอส เอฟ แอล เอส แอล วี ได้นะครับไป แอล เอส ก่อนเลยนะครับเพื่อไปเมืองลอสซานโตสรับของรางวัลครับผม อ่ารับของฟรีของเซิร์ฟเวอร์นะฮะเดี๋ยวจะดูว่าได้อะไรนะครับแอดมินบอกว่าเหมือนจะได้ อ่าน่าจะ point นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเดี๋ยววิ่งเข้ามาดูก่อนนะครับได้ทุกคนนะครับสำหรับเด็กใหม่นะ ปึ๊บนี่ผมสมัครรหัสใหม่มาเลยนะครับ มาสดๆเลยครับผมกดกระโดดครับปึ๊บนี่ครับผมก็ได้ point มาหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะฮะแล้วก็ตังอีกห้าร้อยบาทนะครับ coin สิบห้าแล้วก็เลเวลด้วยนะฮะ เฟี้ยวเลยโอเคเดี๋ยวเราดูก่อนกดอะไรได้บ้าง ปุ่ม H นะครับก็สามารถกดเมนูขึ้นมาได้นะครับซึ่ง เอ่อน่าจะมีเกี่ยวกับร้านค้าพิเศษนะครับผมเดี๋ยวดูว่าซื้ออะไรได้บ้างรถ donate นี่ซื้อเท่าไหร่เฮ้ยร้อยห้าสิบ point นี่คือสามารถซื้อ เอ็น อาร์ จี ได้เลยนะครับผมดูได้ทุกคนเลยนะเฮ้ย เอ็น อาร์ จี ฟรีๆว่ะนะหรือว่าใครจะซื้ออ่าสำหรับ วี ไอ พี นี่ซื้อได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับเอ้ยแจกเยอะมากนะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบเลยนะ วี ไอ พี เฮ้ย วี ไอ พี ก็ได้นะครับท่านผู้ชมร้อยห้าสิบนี่น่าจะโอ้โหได้ถึง วี ไอ พี ห้าเลยนะครับสิบห้าวันทีเดียวนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะมา ซื้อนะครับซื้อได้ฟรีๆเลยนะครับผมสุดยอดนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับใครอยากจะเข้ามาเล่นเนี่ยนะต้องโหลดเข้ามาเล่นแล้วแหละนะของฟรีเยอะจริงๆนะครับ ก็มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้เนี่ยหลักๆเราขอมา ซื้อรถละกันนะครับเป็นยานพาหนะนะฮะโอเคนะครับเอ่ออยู่ไหนนะเมื่อกี้ เป็นร้านค้าใช่ปะโอเค ต้องมาที่ร้านค้าพิเศษเท่านั้นนะครับผมสำหรับซื้อของ วี ไอ พี พวกนี้นะ รถ donate นะครับโอเค เอ็น อาร์ จี ไปเลยนะครับผมเรียบร้อยครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ point ของเราก็คุ้มมากนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นการตกแต่ง หน้าอ่าหน้า safe zone นะครับของเมือง แอล เอส นะฮะเนี่ยใครที่แบบเป็นเด็กใหม่ ไม่รู้จะทำงานอะไรดีก็เนี่ยมาทำพวก quest ก็ได้นะมี quest ถูกกฎหมายผิดกฎหมายอยู่นะฮะ นี่ครับผม ประมาณนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเสกกันให้ดูก่อนเลยว่าเสกได้หรือเปล่ากดปุ่ม H แล้วก็ไปที่คลังรถ donate นะ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย นี่ครับผม ขับได้ฟรีๆนะครับขับได้จริงนะครับไม่โกหกแน่นอนนะได้ทุกคนนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า point นะครับ สุดยอดว่ะนะเนี่ยดูเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นเด็กใหม่เด็กเก่าก็ได้ ขายเหล็กยังไงได้ผมมาถามผมเนี่ยนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ อ่าผมบอกเขาดีกว่าว่า ผมเพิ่งเล่นแล้วกันนะ ผมเพิ่งเล่นครับ อ่า เราไม่รู้ <laughs> เราไม่รู้นะโอเคทับ จี พี เอส ก่อนนะครับผมน่าจะมี จี พี เอส หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองบอกเขาดูนะ ลองดูใน จี พี เอส นะ โอเค เราบอกเขาว่าให้ดูใน จี พี เอส แล้วกันนะครับผมว่า จี พี เอส น่าจะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับสำหรับสถานที่งานต่างๆนะก็จะมีทั้งงานถูกกฎหมายผิดกฎหมายนะครับผมโอเคนะครับถูกกฎหมายก็งานกี่งานเนี่ยโอ้โหเยอะมากท่านผู้ชมสามสิบกว่างานเลยนะครับผมแล้วก็มีงานผิดกฎหมายด้วยนะงานผิดกฎหมายก็ประมาณนี้ครับ น่าจะมีประมาณสิบกว่างานเลยฮะเนี่ยครับ สิบ สิบเอ็ดงานเลยนะก็ถือว่างานเนี่ยเยอะมากนะครับสำหรับภายในเซิร์ฟนี้นะครับมีสถานที่ต่างๆด้วยนะครับผม ก็นะครับใครจะไปทำใบขับขี่สอบอะไรต่างๆนะครับผม หรือว่าเป็นร้านขายยาการาดนะครับเยอะแยะครับผมก็น่าจะ มีรายละเอียดไว้ใน จี พี เอส พอสมควรเลยนะครับ สามารถทับไปคลองได้นะครับผมก็คือพิมพ์ภาษาไทยเลยครับผมทับไปคลองนะครับเพื่อทำการ วาร์ปนะครับอ่ามีคลองสี่แล้วก็คลองห้านะครับเนี่ย วาร์ปไปคลองสี่ก็ได้คลองห้าก็ได้แต่เราต้องมีรถนะครับเนี่ยมันขึ้นสีแดงเตือนมาเลยปะว่าเราต้องมีรถนะครับซึ่งเราต้องขึ้นรถก่อนนั่นเองนะครับ กดปุ่ม H มาครับผมรถ donate ของเราได้มาฟรีๆเห็นปะเออนะครับ จัดมาเลย นะครับเอาแบบเบิ่มๆเลยมานะก็คือทับไปคลองครับผม เดี๋ยวเราไปคลองสี่ก่อนเลยปึ๊บ นี่ครับผมสำหรับคลองสี่นะครับใครที่จะมาแบบ แว้นๆกันนะครับผมหรือว่าจะมาท้าแข่งกับเพื่อนอะไรอย่างงี้นะพาเพื่อนมาเล่นนะตอนนี้คนเล่นสิบกว่าคนเหมือนเดิมนะครับนี่เห็นปะมีกลวยตั้งอยู่ด้วยนะครับผมนะ หรือว่าเป็นรอยตำรวจหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่นะ ประมาณนี้ผมชนกลวยได้ไหมเนี่ย ชนกลวย <laughs> โอเคครับก็เส้นทางก็ประมาณนี้ผมเป็นเอ่อถนนตรงนะครับสามารถขับรถได้ชิวๆเลยครับผมเนี่ยฮะ มาผมยกล้อโชว์ไปทีนึงนะ เห็นปะอ่า ยอดเลย เห็นปะท่านผู้ชมขับรถได้ชิวๆเลยครับผมแถวนี้หรือว่าใครแบบเออเห็นว่างานมันอยู่เมืองสามนะครับก็สามารถขี่รถแล้วก็วาร์ปมาเมืองนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบประหยัดเวลานะครับผมอ่าสำหรับเซิร์ฟนี้ก็น่าจะไม่เน้น อาร์ พี เท่าไหร่นะครับถ้ามีการวาร์ปอย่างนี้นะ อืมอ่าเฮ้ยโอ้โหแอดมินแจกกล่องด้วยครับผมเนี่ยฮะแจกกล่องทุกคนในเซิร์ฟห้ากล่องก็ถือว่าในเซิร์ฟเนี่ยแอดมินก็ใจดีเหมือนกันนะเนี่ยนะเออแล้วก็แอดมินบอกว่ามีกิจกรรมด้วยนะครับสำหรับในเซิร์ฟก็มีกิจกรรมทุกวันนะครับใครที่เล่นอยู่ก็มันจะเตือนด้านบนนะครับเวลามีกิจกรรมอะไรนะอย่างเช่นอันนี้ครับผมแจกกล่องห้ากล่องครับมาเลยครับผมกล่องแรกได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วครับผม กล่องสองโอ้โห อี เอ็กซ์ พี นี่มาบ่อยจริงๆเลย กล่องที่สามครับผมหกร้อยบาทครับฟรีๆครับผมเนี่ยเข้ามาปุ๊บก็กำไรแล้วครับอ่า อี เอ็กซ์ พี บวกสิบด้วยอ่าเวลสามเลยครับผมนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะฮะโอเคหมดหรือยังเนี่ยน่าจะหมดแล้วแหละ เอาเฮ้ยมีอีกเหรอวะ อ่ะทำไมผมเปิดได้รัวๆเลยวะ อ้าวสวยแอดมิน ตรงนี้ผมเขาไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าแอดมินเขาแจกกี่กล่องเมื่อกี้โอ้โห ธรรมชาติของ จี ที เอ San เนี่ยก็สุดยอดจริงๆนะมีนกด้วย <laughs> นกเหมือนกูตอนนี้เลยสัตว์
<laughs> หักมุมซะงั้น
หยอกหยอกโอเคไปเราไปคลองห้ากันดีกว่านะครับผมมาดูซิว่าคลองห้าเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับจะอยู่ที่เมืองไหนเราต้องลุ้น ไปคลองครับผมมาคลองห้าครับผมวาร์ปไปเลยปึ๊บโอเคโหรถใครมันมาจอดอยู่นี้เนี่ย คลองห้านี่จะอยู่แถวเอ่อ สนามบินนะเนี่ย ประมาณนี้ท่านผู้ชมอยู่แถวสนามบินนะก็คือก็คือเมืองหนึ่งนะครับ อ่าใครที่ขี้เกียจนั่งรถบัสมาเสียตังค์นะครับก็สามารถวับไปคลองมาได้ครับผม นะเนี่ยเห็นปะ เข้าสนามบินฟรีๆด้วย <laughs> นะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าสนามบินยังไงวะเนี่ย อ่าทางนี้น่าจะไปได้อยู่ปึ๊บ นี่เอาเฮ้ยมาครับผม มาเที่ยวสนามบินกันดีกว่า นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับเซิร์ฟ Real of Life นะครับผมใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเล่นนะครับก็เข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับในเซิร์ฟก็ลื่นๆเลยนะครับผมแล้วก็แอดมินเนี่ยใจดีด้วยนะครับนะแจกคงแจกของกันเยอะแยะนะครับผมโอเคก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้นะฮะมารีวิวงานให้ดูนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็รีวิวสำหรับคร่าวๆนะครับภายในเซิร์ฟนะครับมีงานเยอะที่สำคัญเลยก็คือได้รับหนึ่งร้อยห้าสิบ point ฟรีๆนะครับไปซื้อรถหรือว่าซื้อ วี ไอ พี ก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าจะซื้ออะไรนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบมันเยอะมากนะครับผม แต่ผมสงสัยมากว่าทำไมเขาต้องตั้งเป็นหกเก้าวะตรงเนี้ย เอ๊ะมันแปลกๆว่ะนะมีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเซิร์ฟ Real of Life นะครับใครสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับในเซิร์ฟนี้ที่สำคัญนะครับก็จะมีนกด้วยนะฮะนี่ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับเซิร์ฟ Real of Life นะครับใครสนใจเข้าไปได้เลยนะครับหรือว่าใครจะรอคลิปดาวน์โหลดเนี่ย กดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ